สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กอีกครั้งนะคะ กับรายการเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ by TK Good Car ค่ะ วันนี้นะคะเป็นตัวยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะคะ เรื่องราคาขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่เป็นตัวที่ในโลกของรถมือสองหรือว่าในตลาดเนี่ยค่อนข้างหากันเลยนะ ตัวนี้นะคะขอนำเสนอ Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight ค่ะ ตัว top สุดนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลยค่ะ ออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาเกือบล้านห้านะ วันนี้คันนี้ที่ตุ๊กนำมาเสนอราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาติดตามชมท้ายรายการค่ะ เจ้าตัว Forester นะคะ มันจะเป็นตัวโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ คันนี้นะคะออกแบบมาไฟหน้านะคะ ไฟหน้าคันนี้นะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี นะคะ ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ตัดเส้นสายโลโก้ของ Forester ลงไปนะคะ เพิ่มความดีไซน์หรูหราและโฉบเฉี่ยวนะคะ มีระบบฉีดล้างไฟหน้านะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ทางด้านไฟตัดหมอกคันนี้นะคะ เป็นรูปแบบ แอล อี ดี แนวตั้งนะคะ เพื่อช่วยความส่องสว่างนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบออกแบบแบบสไตล์ piano black นะคะ ตัดกับเส้นโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ดาวลูกไก่นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนคลับของค่ายดาวลูกไก่นะคะ ก็ทราบดีนะคะ ว่าเป็นรถที่ประกอบค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็สมรรถนะค่อนข้างสูงกว่ารถค่ายญี่ปุ่นทั่วไปเนาะ มาดูกันทางด้านแนวตะเข็บนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ไม่เคยเก็บสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะ ทุกบอกเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ อัลลอยขอบ สิบแปด นะคะร่องดำปัดเงานะคะ ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลย มาดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เช่นกันนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับเลนนะคะ เลนที่ควบคุมในการหักเลี้ยวนะคะ จากล้อหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้พิเศษนิดนึงนะ ตัวนี้มีไล่ฝ้ามาให้ทั้งสองฝั่งเลย เราไม่เคยเจอใช่ไหมสำหรับรถทั่วไป คันนี้แทบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ ท่านผู้ชม มาพร้อมกับกันศาสตร์นะคะ คิ้วกันศาสตร์ทั้งสี่เส้นเลย ใหม่ๆสวยๆวิ่งๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ ออกห้างจากโรงงานเดิมมานะคะ พร้อมด้วยแหลกคู่นะคะ หลังคานะคะ แน่นๆเลย มาชมกันทางด้านภายในนิดนึงนะคะ มาดูทางด้านนะคะ รอยเม็ดอาร์คกันนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมนะคะ สวยงามทุกจุดเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยของการฉาบโป๊จากอู่สีมาเลยนะคะ ฝ้าก็เช่นกันนะคะ ยังสวยใหม่กริบสะอาดสะอาดอยู่เลยนะคะ รับประกันคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำหรือน้ำท่วมนะคะ เอาสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้ว จองให้ทันเช่นกันนะคะ ล่าสุดคันเบนซ์ที่ตุ๊กรีวิวไปนะคะ ไม่เกินหนึ่งวันลูกค้ามาจองซื้อสดไปแล้วพี่บอกเลย ติดตามรายการในไลฟ์ให้ดีนะคะ รถสวยๆประจำสัปดาห์ตุ๊กจะเอามาให้เสนอกัน มาดูกันทางด้านหัวน็อตนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ยังเงาอยู่เลยนะ ใหม่มากๆนะคะ โลโก้นะคะ เห็นไหมเอ่ย สติกเกอร์ต่างๆนะคะ เครื่องหมาย ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ มาชมกันทางด้าน ด้านหลังนิดนึงนะคะ เช่นกันนะคะ ลองดูนะคะ ว่าสวยจริงๆทุกบานหรือเปล่า เห็นไหมคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกลมสวยงามนะคะ มาดูที่งานฝ้านิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ใครหาตัว EyeSight เน้นเลยนะคะ บอกตุ๊กเลยว่าเล่นตัวหาตัว EyeSight ไม่ EyeSight มีไหมมีมีอีกคันนึงแต่ยังไม่ได้นำมารีวิวเนาะ สวยเหมือนกัน มาชมกันทางด้านท้ายนิดนึงนะคะ ท้ายคันนี้นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่นย่อยทั่วๆไปมากนักนะคะ เพิ่มเติมมาในส่วนเพียงแค่เจ้าโลโก้ของตัว EyeSight เท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับนะคะที่ปัดน้ำฝนทางด้านบานท้ายนะคะ พร้อมอ่าเส้นไล่ฝ้านะคะ ของกระจกบานท้าย มาพร้อมกับสปอยเลอร์ชุดแต่งนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ตัวรับสัญญาณนะคะ ออกแบบมาในรูปแบบของครีบฉลามค่ะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายเช่นกันนะคะ มาพร้อมให้กันอยู่รู้สึกว่าจะประมาณสองจุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ ไฟท้ายจะมาในรูปแบบไม่ Full แอล อี ดี นะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวของในส่วนของไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งนะคะ ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ เลยขอบอกว่าเป็นกึ่งผสมแล้วกัน เป็นลูกผสม แอล อี ดี แล้วกันนะคะ มาดูกันทางที่ด้านสัมภาระท้ายกันนะคะ แนนสวยงามเช่นกันค่ะ สัมผัสได้สิ่งแรกคือเปิดรถมากลิ่นป้ายแดงยังไม่จางหายเลยนะคันนี้ อ่า มาดูกันที่ด้านหัวน็อตฝั่งท้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ย รถนะคะน็อตทุกตัวเดิมๆนะคะ อันนี้จะฝุ่นเยอะนิดนึงนะคะ ขออภัยที่ยังไม่ได้คลีนนิ่ง อยากให้เห็นของจริงเลยว่ารถอะแทบจะล้างขายจริงๆนะที่ร้านเรา ดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ หัวน็อตนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลยนะ ยังไม่มีรอยรอยถลอกรอยรอยขันประแจนะคะ เช่นกันค่ะ บอกเลยว่าช่วงล่างอันนี้มันเด่นเรื่องช่วงล่างขนาดพี่ตุ๊กนั่งไปยังแบบมันแน่นมากเลยนะ มาดูกันที่ด้านฝาท้ายนิดนึงนะคะ มาพร้อมกับ ตัว ม่านบังสายตานะคะ ตัวนี้มีแถมไปให้ด้วยเลยนะ เบาะหลังนะคะ สามารถเหนี่ยวตรงนี้ก็สามารถพับลงไปได้เลยง่ายๆ ด้วยปลายสัมผัสอ่ะเช่นกันทั้งซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้สามารถถอดดึงออกได้นะคะ เกิดว่าลูกค้าอยากจะอยู่ในโหมดของอเนกประสงค์ อยากขนสัมภาระเยอะๆ ขนาดใหญ่ๆนะคะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ มาพร้อมกับถาดพลาสติกรองท้ายรถนะคะ มาพร้อมกับเช่นกันนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆวัสดุพรมกระดุมนะคะ มีมาให้ติดรถมาเลย มาดูกันที่ที่ทางด้านล่าง อันนี้เป็นแผ่นไม้อัดนะคะ ก็ยังไม่หมดอีกยังไม่เจออีก เดี๋ยวนะนับก่อนซิว่ากี่ชั้นแล้วหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นนะคะ ชั้นที่สี่เป็นถาดโฟมนะคะ มาพร้อมกับเครื่องมือต่างๆนะคะอ c เซสซอรี่กระจุกกระจิกสำหรับช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะอ่าเจอแล้วค่ะ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วนะ ชั้นที่ห้ามันช่างซับซ้อนจริงๆเลยนะคันนี้ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ คันนี้ไม่ใช่สเปค run flat นะคะ ยังมียางอะไหล่มาให้อยู่เนาะ มาพร้อมกับแม่แรงนะคะ ประแจนะคะ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือขัน ขันล้อต่างๆนะคะ มีมาให้ครบเลยค่ะ ถาดนะคะ ถาดที่เป็นหลุมวางนะคะ ยางอะไหล่ยังสวยงามอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เดิมบางเลยเคาะให้ดูได้เลย ไม่มีรอยตัดต่อดัดแปลงไปติดแก๊สนะตัวเอง อ่า เดี๋ยวเรามาชมกันทางด้านห้องเครื่องทางด้านหน้ากันนะคะ จะแพงแค่ไหนนะคะ Subaru ก็ยังไม่ให้ก้านโช้คมานะคะ ค้ำตัวค้ำแบบเป็นโช้คเนาะ ก็ยังต้องต้องพึ่ง ไม้กายสิทธิ์อยู่ดี มาดูกันที่ด้านหัวน็อตกันนิดนึงนะคะ ดูรายละเอียดทางด้านหัวน็อตนิดนึงเห็นไหมเอ่ย สวยๆเงาๆเลยค่ะ รถไม่เคยโดนมานะคะ ฝากระโปรงยังไม่เคยถูกขันออกนะคะ แก้มทางด้านซ้ายนะคะ ยังเดิมบางสวยงามค่ะ มาพร้อมกับพลาสติก cover ทางด้านแก้มขวานะคะ ยังสวยๆอยู่เลย ขอบยางเช่นกันค่ะ ยังสวยเงาใหม่ๆอยู่เลยนะจ๊ะ มาดูกันที่คานหน้านิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย คานเดิมนะคะ รูกลมคมชัดนะคะ สวยงามค่ะ คมจริงๆ ไม่มีรอยโป๊นะคะ มาดูกันที่ด้านตรงนี้นิดนึงนะคะ ด้านหม้อน้ำเห็นไหมเอ่ย ทุกอย่างยังสวยงาม อันนี้เอาจริงๆนะ เครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าคันนี้มีประกันวารันตียาวๆให้ถึงห้าปีเลยนะ ไม่ต้องไปทำสมัครพวก อี ดับเบิลยู หรือว่าพวกบริษัท จี พี เอส อะไรต่างๆนะคะ คันนี้ลูกค้าต่อให้ซื้อไปในสภาพมือสองนะ พี่ตุ๊กย้ำเลยนะคะ เอาไปเข้าสู่ซูบารุได้ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ Make sure สุดๆเลยคันนี้ คือประกันน่ะต่อให้เราผ่อนไฟแนนซ์หมดเนาะเอาต่ำๆนะสี่ปีนะ รถคันนี้อยู่ตลอดอายุสัญญาลูกค้าก็ยังประกันศูนย์อยู่เลยยังไม่หมดเลย หาไม่ได้แล้วนะมีคันเดียว บอกเลยย้ำทุกครั้งว่าถ้ามีคันเดียวก็บอกเลยมีคันเดียวอ่าระบบเส้นสายสายพานนะคะเห็นไหมเอ่ยสายพานเส้นยังสวยอยู่เลยตัวมูเล่อะไรต่างๆเห็นไหมคะยังมีรอย คิว ซี จากโรงงานคือเดิมแท้จากโรงงานจริงๆคันนี้ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นลูกใหม่อยู่นะจ๊ะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายค่ะคันนี้ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เสริม ป้าเขาจะอัดรายการ <laughs> มันเข้ากล้อง เนี่ยอัดไปแล้วอัดเข้ากล้องมาแล้วบอกไม่เชื่อถามว่าโสได้หนูบอกไปแล้วเดี๋ยวเรามาชมทางด้านภายในรถกันค่ะ เซอร์ไพรส์ สิ่งที่เปิดภายในรถมาได้นะคะสัมผัสได้สิ่งแรกเลยคือกลิ่นป้ายแดง เพราะอะไรกันมาชมกันค่ะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องรถนะคะตัวนี้เป็นระบบ Anti Smart ค่ะสตาร์ทไฟฟ้านะคะอัตโนมัตินะคะกุญแจมีพร้อมอ่ะกุญแจเป็นดอกอีโมสองดอกนะคะ นี่ดูนิดนึงนะคะ จอกลางอันทรงพลังนะคะจอแท้จากโรงงานใหญ่ๆเลยรองรับระบบนะคะมีเดียนะคะ ก็คือ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะแผ่น ซี ดี ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะรองรับระบบ ยู เอส บี Bluetooth iPod นะคะ จอนี้มีมาให้ทั้งหมดสามจอก็คือหน้าไมค์นะคะตัวรถนะคะแล้วมาพร้อมกับจอบนนะคะแสดงสถานะของระบบปรับอากาศค่าเฉลี่ยเอเวอเรสต์ค่าน้ำมันต่างๆนะคะอุณหภูมิภายในรถแล้วพร้อมกับนาฬิการถ ตัวนี้ก็จะเป็นจอกลางสำหรับพวกระบบ Entertainment ต่างๆหรือว่าเป็นระบบ Navi นะคะ ถ้าจะเล่นได้ทุกอย่างเลยนะที่เขารองรับอะตัวนี้มาดูกันที่ไมล์รถคันนี้นะคะวิ่งมาแล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะคะ บอกแล้วไงว่าคันนี้รับประกันยาวๆเลย ถึง หนึ่งแสน หรือ ห้า ปีนะคะ หนึ่งแสน กิโลถึง ห้า ปีแล้วแต่ระยะใดจะหมดก่อนกันถ้าเราใช้น้อยนะคะมันสามารถยืดสูงสุดได้ถึง ห้า ปีเลยนะคะซ่อมศูนย์นะคะไม่ต้องไปซ่อมอู่นอกให้เราเจ็บปวดหัวใจคันนี้ซื้อไปยังไงก็คุ้มพี่ตุ๊กการันตีค่ะ มาดูทางด้านวัสดุตกแต่งทางด้านในกันนิดนึงนะคะเป็นรูปแบบภายในสีดำนะคะเสริมด้วยเบาะหนังแท้นะคะเป็นรูปแบบการดีไซน์แบบ piano black นะคะระบบความปลอดภัยนะคะบึ้มบึ้มเต็มคันเลยนะคะ คันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น EyeSight EyeSight คืออะไร EyeSight ก็คือตัวนี้เลยค่ะถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันก็คือระบบสายตาเรานี่แหละค่ะมันจะมีอ่าทำงานในรูปแบบของเลน tele หนึ่งตัวแล้วก็เลนแนวตั้งหนึ่งตัวนี่ก็ไม่ได้แบบแม่นมากนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนตัวสมองอัจฉริยะนะคะสำหรับควบคุมนะคะการขับขี่ของเรา มีระบบ Adaptive รองรับนะคะ ในการช่วยลดความเร็วแปรผันนะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้ในกรุงเทพนะคะ รถติดไฟแดงยาวๆ บางทีเราเกิดใช้โทรศัพท์แบบเพลินๆเนาะ ปล่อยรถไหลไปหรือว่าจอดนิ่งไปให้คันคันหลังเรามันบีบแตรไล่เรา ถ้าขับคันนี้นะคะ หมดปัญหานี้แน่นอน เพราะว่ารถคันนี้นะคะ มันจะไหลไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันก็จะหยุดเองอัตโนมัติ โดยใช้เจ้า EyeSight เนี่ยค่ะ คือจับจับเซ็นเซอร์ จากคันหน้านะคะ อัจฉริยะจริงๆ มันสามารถจับได้ถึงตั้งแต่ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ไม่ต้องกลัวว่าคันนี้จะไปจิ้มตูดคันหน้าแน่นอน เพราะว่ามันมีเจ้าตัวนี้เสริมให้ แล้วก็ เวลาเราขับทางไกลเกิดเราเกิดจะวูบหลับในอะไรประมาณนี้นะคะ เจ้าตัว EyeSight อีกเช่นกันนะคะ บางทีมันจะจับสัญญาณเช่นเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วเกิดแบบว่าถ้าเป็นรุ่นพวกรุ่นมาตรฐานยี่ห้ออื่นทั่วไปอ่ะ มันจะขืนพวงมาลัยถูกไหมคะ แต่คันนี้นะคะ รับประกันค่ะ ไม่ขืนพวงมาลัยเนาะ มันเป็นในออกมาในรูปแบบสัญญาณเตือนเฉยๆแค่นั้นเอง คันนี้นะคะมาพร้อมกับระบบขับขี่นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นไฮไลท์อีกเช่นกันนะคะ มันเป็นในรูปแบบนะคะ ขับ สี่ นะคะ โฟร์ wheel drive ในรูปแบบเขาเรียกว่า X Mode นะคะ ตัวนี้จะมาในรุ่นของตัวรองท็อปแล้วก็ตัวท็อปตัวนี้เช่นกันนะคะ ตัวรองท็อปก็มีนะตัวนี้ คือสามารถปรับ ปรับขับขี่ได้ตามอ่าตามใจผู้ขับขี่เลย ไม่ต้องรอระบบออโต้นะคะ นี่ นี่คือไฮไลท์เช่นกันนะคะ น้องพีอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ พอเรากดไปปุ๊บนะคะ เห็นไหมคะ เวลาจุดอับสายตาทางด้านหน้ารถ โอ้ต่อให้ขับเบนซ์ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย เวลามุมอับเวลาเราเลี้ยวออกจากซองหรือออกจากอะไรอย่างเงี้ยในที่ขับขันนะ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ เป็นเลนพิเศษค่ะ พี่ตุ๊กขอเรียกว่าเป็นเลนดวงตาที่สี่ที่ห้าแล้วกันนะสำหรับคันนี้ อืม ถ้าถามว่าคันนี้นะคะน้ำมันเบนซินนะคะ อัตราเฉลี่ยเท่าไหร่ บอกไว้เลยนะคะ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ อ่ะเดี๋ยวทางด้านหน้าหมดหรือยังเอ่ย หมดยัง ยัง ของเล่นเยอะรีวิวต้องคุยกันนานนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับพวงมาลัย power รองรับระบบ multifunction นะคะ แล้วก็รองรับระบบ Adaptive Cruise นะคะ มี Paddle Shift มาด้วย พวงมาลัยจะแน่นๆนิดนึงนะคะ มาดูทางด้านขวานิดนึงนะคะ รองรับนะคะ กระจกออโต้ขึ้นลงไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันทางด้านหลังนิดนึงนะคะ ว่าการนั่งแอร์จะเย็นไหมนั่งสบายไหมเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ อ้าว นั่งไม่ได้ <laughs> ปรับขึ้นง่ายๆ อันนี้คือปรับขึ้นง่ายๆเลยนะ วันนี้แต่งตัวทะมัดทะแมงเหมาะสำหรับรถ เอส ยู วี ที่พร้อมจะลุย เช่นกันค่ะ คันนี้จะแตกต่างจากตัว เอ็กซ์ วี อย่างหนึ่งตรงที่ว่า Forester จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว เอ็กซ์ วี นะคะ แตกต่างทั้งราคาแล้วก็แตกต่างทั้งทัศนวิสัยในการขับขี่เช่นเดียวกันนะคะ อย่างถ้าเราเป็นคนนั่งข้างหลังนะคะ พี่ตุ๊กสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ บอกเลยว่าเนื้อที่ที่ศีรษะจากผนังเพดานนะคะ ค่อนข้างเหลือเยอะสำหรับคนที่กลัวที่แคบนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่น่าซื้อไว้ใช้กันนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งกันได้สามคนนะคะ สามคนแบบไม่อึดอัดนะ นั่งสบายๆ ระบบข้อดีของคันนี้คือช่วงล่างนะคะ นุ่มนวลนะคะ นุ่มนวลจริงๆ ช่วงล่างขับดี แต่การขับขี่อาจจะ คนที่เท้าไวนะคะ ไปอาจจะไม่แนะนำนิดนึง เพราะว่าคันนี้ลักษณะการขับมันจะเป็นแบบเหมือนเดิมๆนิ่งๆไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้พี่ตุ๊กบอกก่อนนะคะ มาดูกันทางด้านช่องปรับอากาศทางด้านหลังนะคะ มีมาให้พร้อมด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบสายชาร์จแบตนะคะ แต่มาในรูปแบบของ ยู เอส บี ทั้งสองช่องเนาะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ใครจะชาร์จแบตทางด้านหลัง เอาได้เลยสบาย บอกเลยคันนี้ก็คือ ดีดีดีเช่นกัน เป็นรถเกรด A ที่ไม่ค่อยมีใครเขาขายอะแต่มันไม่ประหลาดนะ มันเป็นของหายากอะ ทำไมต้องรีวิวคันนี้ ตอบได้เลยค่ะ ที่นี่เซลล์สิบคนนะคะ แน่นอนว่าคันนี้ไม่มีใครแย่งตุ๊กขายแน่นอนเนาะ มาซื้อกับพี่ตุ๊ก โอเค เดี๋ยวเรามาปิดท้ายรายการกัน เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับได้ชมทางด้าน สามร้อยหกสิบ องศาของรถ Forester คันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กทวนอีกครั้งนะคะ เป็นรถ Subaru Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส EyeSight นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ประกันศูนย์นะคะ ยังเหลือยาวๆได้ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ราคาออกห้างป้ายแดงนะคะ อยู่ร่วมๆเกือบล้านห้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษคือเป็นตัวของ EyeSight นะคะ เป็นตัวแพงสุดของตารางนะคะ พบกับ TK Good Car วันนี้นะคะ มาพิเศษในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติดีนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้ แล้วบอกเลยว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ เพียงแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเช่นกันนะคะ ออกได้จริงทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในนามออกของในนามบุคคลหรือในนามนิติบุคคลนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ที่นี่ออกรถไม่ยากนะคะ พร้อมดันไฟแนนซ์ให้ทุกเคสนะคะ ขอเพียงลูกค้าตอบตรงตามความจริงเข้ามานะคะสำหรับใครที่มองหาอยู่นะคะสำหรับเจ้าตัว Subaru นะคะ Subaru Forester ตัว EyeSight ตัวพิเศษตัวนี้นะคะ ให้รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ทางช่องทางทางด้านล่างนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเห็นรถก่อนใครในสต็อกของ TK Good Car นะคะ ขอเพียงแค่ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์หรือกด Subscribe นะคะ เข้ามาที่รายการ TK Good Car หรือว่ารายการเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ได้ตามช่องทางทางด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ จองให้ทันนะคะ แล้วมาพบกับตุ๊กใหม่ในรายการหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.